สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะลูกค้า วันไหนนะคะ Fortuner ไม่ไปรับนะคะ ต้องมาซื้อ D-Max กับบอยรถบ้านแล้วนะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ เป็นรถกระบะเชิงพาณิชย์ที่ขายดีที่สุดติดตลาดเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX All New Blue Power นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ เป็นตัว DDI นะ ตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ตัวเริ่มต้นของเขาเลยนะคะ เป็นตัว Spec Cab ด้วยนะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนมองหาอยู่นะคะ คันนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็เข้าใหม่เลยนะลูกค้า ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าคือสวยมากๆเพิ่งสังเกตเมื่อสักครู่นี้เองเลยนะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยสีบรอนซ์นะคะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะดูสวยมากๆเลยนะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟด้านหน้านะคะ สามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวถังสีขาวนะ ลูกค้า clean clean เลยนะคะ จะทรงลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะคะแม็กค่อนข้างสวยเลยคันนี้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับปีคันนี้เป็นปี 2022 ยางก็ 22 นะคะ สภาพสวยจริงๆนะลูกค้า ในส่วนของด้านข้างไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ มือจับจะเป็นสีดำนะคะ และที่สำคัญลูกค้าด้านหลังนะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีแม็ก liner ให้นะคะ ลูกค้าแต่ว่าด้านหลังเนี่ยถือว่ายังสวยอยู่เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังไฟท้ายนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นไฟท้ายที่หายบ่อยมากๆลูกค้า ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ ด้านหลังค่ะลูกค้าสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของนี่ น็อตนะคะ ลูกค้าด้านหลังไม่มีขยับเลยนะสำหรับคันนี้ทั้งสองด้านนะคะ ลูกค้ารับประกันว่าไม่มีชนท้ายมาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านในบ้างดีกว่านะ ลูกค้าด้านในนะคะ ลูกค้า
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
จริงลูกค้าต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 17,097 กิโลเมตรนะคะ ระบบออปชันตัวนี้เอามาคือพร้อมใช้งานเลยนะคะ ทั้ง FM นะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็มีเครื่องเล่นความบันเทิงให้มาแบบครบครันเลยนะคะ ในส่วนของเบาะตัวนี้เบาะค่อนข้างสวยนะ ลูกค้าเป็นเบาะทรงสปอร์ตเลยนะคะ ลูกค้าเบาะเป็นเบาะผ้านะ ยังใหม่ยังสะอาดอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ แคปหลังนะคะให้ดูน็อตก่อนเลยนะลูกค้าไม่มีขยับเลยนะคะ ทั้ง 2 จุดนะ แคปหลังขึ้นลงสะดวกสบายนะคะผ่านการใช้งานถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆเลยสำหรับ D-Max ตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจจัดไฟแนนซ์นะคะสำหรับคันนี้ผ่อน4 ปีนะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.59 นะคะ หรืออยากจะผ่อนยาวๆ 7 ปี ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.99 ก็ถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะคะสำหรับราคาเจ้า D-Max คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริง เข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะ ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะ จะมีเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้าหรือว่าจะติดต่อช่องทางออนไลน์ของเรามาก่อนก็ได้นะคะ ของเรามีทั้งหมด 5 เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะดูรถไว้ใช้งานเนี่ยต้องให้คันนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้จำนะคะ แล้วก็เจ้า ISUZU D-MAX All New Blue Power คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ